สวัสดีครับ วันนี้ MrGriller จะพามากินร้านหรูนะครับ ร้านหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางสุขุมวิทชื่อ Ox and Ember นะครับ เข้ามาในร้านก็จะเห็นเนื้อเต็มไปหมดเลยนะครับ หน้าร้านเลยเขาวางตั้งโชว์หน้าร้านเลยนะฮะ แล้วพอเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นบรรยากาศที่หรูหรามากเลยนะครับ วันนี้เราเลือกไปในวันที่คนน้อยๆเลยนะฮะเพื่อที่จะได้ถ่ายทำนะครับ แล้วก็วันนี้เราค่อนข้าง Exclusive นะครับ ทางร้านอาหารได้ให้ MrGriller เข้าไปถ่ายทำในครัวด้วยนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นเตาย่างตัวละเป็นล้านกันนะฮะ เตาย่าง Josper เป็นเตาย่างที่ดีที่สุดในโลกนะครับ จากสเปนนะฮะ เมนูแรกที่เขาเสิร์ฟเป็นเมนูออเดิร์ฟนะฮะ เป็นขนมปังนะครับ ดูจากผิวนอกเนี่ยกัดแล้วกรอบมากเลยนะ ข้างในนุ่ม เมนูนี้บอกได้เลยออเดิร์ฟนี้เด็ดจริงๆนะฮะ เป็นขนมปังที่อร่อยจริงๆ วันนี้เมนูที่เราจะสั่งเนี่ยประกอบด้วย 3 เมนูใหญ่ด้วยกันนะฮะ ก็จะมี Mayura striploin นะครับ แล้วก็ Mayura ribeye นะครับ แล้วก็เป็น Tomahawk นะครับ ตัว Tomahawk เนี่ยจะเป็นจากฟาร์ม Stockyard นะครับ striploin กับ ribeye มาจากฟาร์มมายุระนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเชฟเขาก็จะทำความสะอาดเตาก่อนนะฮะ เตาที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคือเตา Josper นะฮะ เตาย่างนี้ข้อดีของมันคือไฟแรงมากๆ ทำได้ทั้งอบและย่างเลยนะฮะ เตาตัวนี้ก็ทำอุณหภูมิสูงคงที่ได้ดีจริงๆ เขาว่ากันว่าเป็นเตาย่างที่ดีที่สุดในโลกและร้านใหญ่ๆ หลายร้านในไทยใช้กันนะครับ เรามาดูกันนะฮะ อย่างตัวมยุรากับลิปอายนะฮะ ร้านนี้เนี่ยจะตัดมาค่อนข้างที่จะบางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาย่างแค่ไม่กี่ทีก็จบแล้วนะครับ ด้วยไฟแรงขนาดนี้นะฮะ แต่อย่างที่บอกว่าพอเนื้อมันบางนะฮะ ข้อเสียของมันก็จะมีนะฮะ คือมันจะย่างยากมากๆเลย ที่จะให้แบบว่าพอตัดเนื้อออกมาแล้ว medium rare แบบ 8 to 8 แล้วก็ผิวนอก crust หนาๆนะฮะ แต่ว่าด้วยตัวเตา Josper นะฮะ ไฟมันแรงมากๆ ทำให้ crust เนี่ยสวยมากดูลายตะแกรงนะฮะ ชัดเจนมากๆ แต่ว่าพอตัดออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางชิ้นเนี่ยก็จะมี gray band เยอะหน่อยนะครับ ซึ่งไม่แปลกครับ เพราะว่าเตาตัวนี้มันแรงแล้วก็เนื้อเนี่ยที่ตัดมาค่อนข้างบางนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเนื้อชิ้นหนาๆสำหรับร้านนี้ไมยุระยังไม่มีนะครับ ไมยุระร้านนี้เขายังตัดเป็นแบบชิ้นบางๆอยู่ณตอนที่อัดคลิปตอนนี้ในอนาคตไม่แน่นะครับ ว่าเขาจะตัดหนาขึ้นไหม แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบเนื้อที่ตัดหนาๆหน่อยนะครับ ตัดแบบว่าสักนิ้วครึ่งก็ยังดีนิ้วครึ่งขึ้นไปนะฮะผมจะชอบคัดประมาณนั้นนะฮะแต่แล้วทีนี้เรามาลองชิมกันไอ้ส่วนนี้เป็นของ striploin นะฮะนุ่มมากจริงๆฮะบอกได้เลยว่าแทบไม่ใช้แรงในการหั่นเพราะว่าเนื้อตัว Mayura นะครับเป็นเนื้อ full blood Wagyu นะครับ marbling score อยู่ที่9บวกนะครับ full blood ก็คือแบบอย่างที่คลิปก่อนๆหน้านี้ที่อธิบายไปก็คือไม่มีลูกผสมเลยนะฮะเป็น Wagyu แท้ 100% นะครับเลี้ยงที่ออสเตรเลียนะฮะต่อมาก็จะมาย่างด้วยเตา Josper เช่นเดิมนะฮะแต่เป็นเนื้อส่วนของ ribeye ดูไฟนะฮะร้อนแรงมากเขาก็จะพลิกไม่กี่ทีด้วยความเป็นเนื้อบางแป๊บเดียวก็ขึ้นเสิร์ฟได้แล้วนะฮะถ้านานกว่านี้เนี่ยก็ข้างในมีสิทธิ์ไปถึง medium medium well ได้เลยนะฮะดูอุณหภูมิของเตานะฮะค่อนข้างสูงมากจริงๆนะฮะก็เป็นเตาถ่านนะฮะจะเห็นว่าใช้เตาถ่านเพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นหอม ของถ่านแบบชัดเจนมากๆดูครับสีของลายตะแกรงเนี่ยเด่นชัดมากสวยมากนะฮะ ตัวนี้เป็นของ ribeye นะส่วนตัวผมก็จะชอบ ribeye มากกว่า striploin เนาะเพราะว่าผมชอบกินค่อนข้างมันหน่อยแต่ว่าอันนี้แล้วแต่ taste ของแต่ละคนนะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ส่วนตัว Tomahawk เนี่ยชิ้นหนาเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นของ Mayura นะที่นี่ไม่มีย้ำไว้ก่อน ของ ตัว Tomahawk ที่ย่างเนี่ยจะมาจากฟาร์ม Stockyard นะครับซึ่งตรงเนี้ยเรา ลืมถามไปว่า Marbling Score อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ผมเดาว่าน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับจากที่กินมาแล้วนะฮะส่วนตัว Tomahawk เนี่ยเขาก็จะย่างด้วยเทคนิค front sear นะครับคือเขาใช้เตาที่ไฟแรงมากๆในการย่างให้มัน เกิด crust ที่สวยและสม่ำเสมอก่อนนะครับซึ่งสบายมากเป็นงานง่ายๆมากของเตาระดับนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะเขาก็จะเอาไปอบต่อนะครับให้ได้อุณหภูมิที่ถึงนะฮะสักวันเราจะมาย่างด้วยเทคนิค front sear ให้ดูเช่นกันนะครับหลังจาก reverse sear ที่เราได้ทำให้ดูกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะอย่างที่เห็นนะฮะเชฟเขาก็จะใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดทุกครั้งว่า อุณหภูมิ ภายในของเนื้อสุก ได้ระดับหรือยังนะครับแม้กระทั่งเชฟร้านดังๆก็ใช้อย่างที่ผมบอกนะครับทีนี้เทอร์โมมิเตอร์ก็ ระดับ ต่างกันนะครับแล้วแต่ว่าเขาจะใช้ยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ ตัว Tomahawk เนี่ย cut ภายนอกสวยมากถ้าดูนะฮะแล้วตอนตัดออกมาเนี่ย ในกล้องเราก็จะเห็นว่ามันก็จะออกแบบ medium rare นะครับ rare ไปถึง medium rare ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมี gray band อยู่บ้างแต่ว่าก็น้อยนะฮะชิ้นนี้ gray band อยู่น้อยมากๆนะฮะถือว่าสวยเลยทีเดียวย่างออกมาสวยเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ตอนนี้เรามาเสิร์ฟแล้วนะฮะ มาแล้วนะครับ
จานนี้จะเป็น Wagyu Tomahawk
ก็จะเห็นว่าสีข้างในเนื้อสดมากนะฮะตอนนี้
ซอสนี้เป็น spinach นะคะ ของเราจะเสิร์ฟกับ Parmigiano cheese นะคะ เป็นครีมชีส
อันนี้เป็น ผักขมอบชีสนะครับ เราสั่งมาเป็นกับแกล้ม ดูฮะ ดูสีคัดนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ สีเนื้อเนี่ยต้องบอกว่า medium rare เนี่ยก็ทำออกมาได้แบบ
truffle sauce ค่ะ
หลายระดับหลายช่วงเนาะ มันก็สามารถแบบ medium rare แบบนี้ได้นะครับ
white sauce
ออกแนวแบบ rare นิดนึงนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ อย่างของผมก็จะชอบสี
ขออนุญาตนะคะ black pepper sauce ค่ะ
ชมพู ขึ้นมากว่านี้นิดนึง ยังมีเลือดชุ่มอยู่แต่ชมพูกว่านี้นิดนึงนะ
ถ้วยนี้จะเป็น cognac mustard นะคะที่ทางร้านจะเสิร์ฟให้คู่กับเนื้อ
แต่ว่าชิ้นนี้ก็ย่างออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตัว Tomahawk หลังจากที่กินแล้วก็รู้สึกอร่อยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะชอบสุกกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็น taste ส่วนบุคคลนะ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์ ต่อมานะครับก็จะเป็นเมนู lobster นะฮะ เราสั่งเมนู lobster ไปด้วยนะครับ เขาก็จะย่างด้วยเตา Josper เหมือนกันนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะครับ
Grill เมนู
มาแล้วนะครับเมนู lobster นะฮะ
ของ lobster นะคะ ตัวนี้เราเสิร์ฟเป็น lobster สดนะคะแล้วเราก็มา
กุ้งเนี่ยสดมากเลยนะครับ สดจริงๆ เพราะว่าร้านนี้เขาใช้ live lobster นะครับ ตัวเนื้อเนี่ยก็จะออกเด้งๆเลยนะฮะ มาถึงเมนูของ
จานนี้จะเป็นทีรามิสุ
หวานกันนะครับ ตัวนี้อร่อยมากเลยนะฮะ ตัวทีรามิสุนะฮะ ตัวนี้เขาให้มาเป็น complimentary นะฮะตัวเค้ก
จะเป็น mille-feuille นะคะ cracker นะคะวานิลาเค้กแล้วก็ on top ด้วยเบเกอรี่
เราจบกันแล้วนะครับ ร้าน Ox and Ember นะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ดีแบบนี้ก็ติดตามที่ช่อง Mr. Griller ช่องนี้เราก็จะมีการรีวิวร้านสเต็กต่างๆนะครับ รวมถึงจะพาไปทำสเต็กด้วยวิธีต่างๆนะฮะสำหรับวันนี้ Mr. Griller และทีมงานสวัสดีครับ